มึงถ่าย
ครับ ผมนายบรเมศสอนรำ
สวัสดีครับผมนายธนาธรครับ สวัสดีครับผมนายวราศิษฐ์นิธิเดชครับ
สวัสดีครับผมนายนพรยาเปรมครับ
สวัสดีครับผมนายปรเมศยะรักครับ
ก็พรรคนี้นะครับเป็นพรรครุ่นใหม่นะครับ ก็ประธานของเราก็โฉมหน้าหล่อๆยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เขาจะขี้อายนิดหน่อยครับผมก็เป็นประธานของคณะนี้นะครับ ผมจะแนะนำนโยบายของพรรคนี้แทนนะครับ ก็คือว่า คนนี้เนี่ย เขาเป็นเสี่ยเมฆบุรีรัมย์นะ ชื่อนายปรเมศนะครับทุกคนก็รู้จักกันอยู่แล้ว ก็ ความรู้ผมไม่มากนะครับ แต่ถ้าอยากได้ความรู้เชิญไปห้องสมุดแห่งชาตินะครับ ก็นโยบายแรกเนี่ยก็คือว่า อะไร นโยบายแรกนะครับก็คือ อ๋อที่ง่ายที่สุดในกีฬานะครับหรืออัฒจันทร์ก็ตอนนี้ไม่มีกิจกรรมกีฬาสีอะไรทำให้มีขี้นกเต็มไปหมดเลยนะครับทางเราเนี่ยจะทำความสะอาดให้มันแบบฉ่ำวาวฉ่ำวงฉ่ำวาวให้นิดนึงนะครับ ก็ มันจะได้ดีต่อสุขภาพตอนที่เราไปนั่งด้วยนะครับผมสั่งไปแล้วก็ นโยบายที่สองนะครับก็คือ เราจะ ลดปริมาณบุหรี่ในห้องน้ำให้น้อยลงนะครับ เราจะทำการติดตั้งกล้องวงจรปิด แล้วก็จะโยงไปที่นโยบายที่สามก็คือว่าทุกคนอาจจะได้ยินมาว่า มีการแอบถ่ายอยู่ในห้องน้ำเกิดขึ้นนะครับ ก็อยากฝากทุกคนให้ระมัดระวัง เรื่องการเข้าห้องน้ำนะครับ ให้เรามาแหงนขึ้นไปถ้าเราเห็นกล้อง อย่าลืมชูสองนิ้วแล้วบอกถ่ายให้สวยๆนะก็ ฟังเราเล่นนะครับ ก็ระวังปิดของลับให้นิดๆนะครับ ก็เราจะส่งคณะบริการของเราไปเฝ้าที่ห้องน้ำนะครับ เพื่อช่วยดูแลความปลอดภัยของทุกคนนะครับ และก็ สุดท้ายก็คือ เรื่องขยะนะครับ เราจะลดปริมาณขยะให้น้อยลงนะครับโดยการแยกถังขยะนะครับ ก็ของเราก็มีแค่นี้แหละครับ ก็ไม่มีอะไรมากฝากเรื่องด้วยนะครับเดี๋ยวให้500